วงนะ
อ่ะ
อืม
ทีนี้เรื่องความรักบ้างอยากฟังหรือยัง
อยากฟังมากๆอืม
<laughs> เขาบอกว่าอีฟเนี่ยเป็นคนสองอารมณ์ชอบก็ชอบแบบบ้าคลั่งเลย
สองอารมณ์ บ้าคลั่ง
หลงมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าผิดหวังนะเก็บมาเป็นความแค้น
ความแค้นเลยเหรอ
แค้นเลยอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าช่างจดจำด้วยนะจริงหรือเปล่า
อืม จริงจริงก็จำได้อ่ะ จำได้นะอะไรอะไรไม่ดีอะไรงี้
<laughs> จำได้นะว่าใครทำอะไรกับเราไว้เราจะไม่ให้อภัยเขาอย่างนี้เหรอ
ฉัน ใช่ฉันจำ ก็คือจะเป็นคนใช่หลงอย่างบ้าคลั่งตอนแรกหลงอย่างบ้าคลั่งมากแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วโอเคถ้าทำอะไรเราแย่ๆแล้ว
อืม อืม
เราจำไงแล้วเราก็จะไม่กลับมา
อ๋ออืมแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่รักจากความสงสาร
หาเขาอีกแน่ๆอืม
คือว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิด
อืมเมื่อกี้เพิ่งพูดกันอยู่ใช่ไหม
เหมือนกันกับคนวันพฤหัสเลย
สุดท้ายตัวเองนี่เอง
อ่ะ <laughs> คือคนวันศุกร์เนี่ยจะบอกว่า
เออ
ใครที่มาจีบมาทุ่มเทหรือเป็น
อืม
คุณแบบผู้ชายที่ขี้ตื้ออะไรอย่างนี้ คนวันศุกร์ก็จะอ๋อใจอ่อนสงสารไงก็เลยแบบ
อืม
ใช่ไหมอีฟแบบว่า
ขี้สงสารก็บอกละหลงคนง่ายตอนแรกแบบจะไม่ชอบหรอกคนนี้อะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันสุดท้ายทำดีด้วยมากๆเริ่มใจอ่อน
ยอมให้ อ่า อืม <laughs> เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยใช่เลยแล้วเขาบอกว่าต้องระวังว่าคนใกล้ชิดญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยจะเข้ามาเป็นมือที่สามคือไม่ใช่มาแย่งนะจะแบบว่าเหมือนมาจ้ำจี้จ้ำไชว่าเออทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิก็เลยแบบจะใช้แบบจะกลายเป็นปัญหาในที่สุดจริงไหมอีฟ
<laughs> เออใช่เลย อืม มือที่สาม ยังไงอ่ะ อืม ก็จริงนะเพราะบางเรื่องบางทีเราอยากจะให้คนที่เราอยากจะปรึกษาแค่คนที่สนิทกับเราจริงๆครอบครัวใกล้ชิดจริงๆแล้วมันจะ
อ่า อืม อืม
อย่างน้อยเวลาเรามีปัญหาอะไรทางเลือกมันจะเริ่มน้อยลงแล้วเราจะได้เลือกได้ว่าควรจะทำยังไง
อืม อ่า อ่าก็
ประมาณนั้น
นะตรงไหมคะคุณผู้ชมอย่าลืมส่ง SMS กันมานะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่านะอีฟเขาบอกว่าอีฟเนี่ยคือคนเกิดวันศุกร์เนี่ยใช้อารมณ์แก้ปัญหา
อ่ะ ใช้อารมณ์แก้ปัญหา
คือเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยขอให้ถอยไปตั้งหลักก่อน
เออเออตอนนี้ก็พยายามเปลี่ยนแปลงได้แล้วเมื่อก่อนจะเป็นแบบต้องแก้เดี๋ยวนั้นเลยไงบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัว
อ่า อ่าแล้วบางทีเราอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไปทำให้เกิดปัญหามากขึ้นทีนี้เนื้อคู่ของอีฟ
อืมใช้อารมณ์แก้ อุ๊ย
เป็นคนแบบนี้หรือเปล่าเป็นคนที่
เออ
เข้าใจอีฟมากเป็นพิเศษแล้วก็จะดูแลเอาใจใส่แล้วก็จริงใจจริงไหมก็ต้องอย่างนี้แล้ว
จริงใจไหมอ่ะไม่รู้อ่ะเออ
อ่า อ่า
ต้องรอดู
แล้วเขาก็บอกว่ายังไงก็ได้เอาแบบพูดไม่มาก
พูดไม่มากเพราะว่าเราพูดมากแล้ว
<laughs> ใช่แล้วเขาบอก
พอแล้ว
ต้องไม่เตี้ยด้วยนะเพราะว่าคนวันศุกร์จะไม่ชอบคนเตี้ยจะแบบว่าชอบสูงโปร่งอย่างนี้
ต้องไม่เตี้ย สูงโปร่งก็ดีก็ดี
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าชอบผู้ชายที่มีอารมณ์สนุกสนาน
ใช่ชอบคนตลกมาก
ไม่ขรึมเพราะถ้าขรึมเนี่ยมันจะรู้สึกเครียดแล้วก็รู้สึกไม่เบิกบานเลยใช่ไหม
ไม่ขรึมไม่ขรึม อืม ใช่ใช่เราจะอยู่กับคนเครียดๆทำไมใช่ไหม
อืม แล้วเขาบอกทิปส์มาเล็กๆว่า
ว่า
ให้มองคนคิ้วดกเอาไว้
คิ้วดกเอออีฟชอบผู้ชายคิ้วดกนะ
เพราะว่า
<laughs> คือว่าแน่นอนคิ้วคิ้วดกคิ้วชนอะไรอย่างงี้
อ่ะ เออ เขาบอกว่าถ้าคิ้วดกเนี่ยจะเสริมชีวิตคู่ในการสร้างฐานะ
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นนะอีฟต่อไปเนี่ยนะอีฟก็หาไว้ว่า
<laughs> ตากล้องค่ะตากล้องมีแซว
แฟนคิ้วดกหรือเปล่า
เปิดคิ้วดูกันใหญ่
โอ๊ย ถ้าเจอคนคิ้วดกก็จะดีมากเป็นพิเศษอ่ะ
<laughs> เลือกไม่ถูกเลย อืมก็จะดูดีดูดี
เขาบอกว่าจะเจอกันได้เนี่ยก็จะเริ่มจากการเป็นพี่น้องใครอยากเป็นพี่น้องกับอีฟก็ส่ง SMS กันเข้ามาได้เลยตอนนี้
<laughs> ส่งกันเข้ามาคือประกาศขายกันตรงนี้เลยเหรอแม่นี่
เราก็บอกว่าอาจจะว่าเริ่มจากคนที่ทำงานด้วยอยู่ในวงการเดียวกันหรือแบบเรียนมาด้วยกันอะไรอย่างนี้
ได้ได้ได้ อืม ก็เนาะก็ต้องเริ่มจากพี่น้องก่อนอะไรแบบนี้
ใช่ไหม อ่าอืม
แสดงว่าเราพึ่งพาเขาได้ไงเราปรึกษาเขาได้เวลามีปัญหาเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกับเราได้แล้วสุดท้ายวันหนึ่งถ้าไม่ใช่ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แบบนี้คุณผู้ชมมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าก็ลองส่งกันเข้ามาละกัน
อ่า ใช่ <laughs> โอเคสรุปตรงไหมอีฟสำหรับตัวเองเลยตรงหรือเปล่า
อืม ตรงกรี๊ดเหมือนเดิมกรี๊ดอ่าตรงมาก
ตรงนะ ตรง มาถึงวันสุดท้ายของเราค่ะคุณผู้ชมเป็นวันเสาร์
วันเสาร์อืม
วันเสาร์เออเมย์ไม่มีคนใกล้ชิดเกิดวันเสาร์นะแต่ว่าเขาบอกว่าอุปนิสัยของคนวันเสาร์นะคะเป็นคน
อ่ะ ตากล้องค่ะตากล้องเรายกมืออีกแล้วเกิดวันเสาร์ค่ะรอฟังอยู่
อ๋อโอเคตากล้องนะคะเขาบอกตากล้องของเราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด
เออ
ช่างสังเกตต้องสังเกตอยู่แล้วเพราะเขาจะรู้ตลอดว่าเราจะคุยกันอะไรยังไงอ่ะ
เออใช่
แล้วเขาบอกว่าโตเกินกว่าวัย <laughs> รับผิดชอบตัวเองดีแล้วเขาก็บอกอีกว่ามีความฝันไม่ท้อเลยนะถ้าเกิดว่าความฝันเนี่ยมันไม่ยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้เขาก็จะลุกขึ้นสู้แล้วมาสร้างความฝันของเขาใหม่
<laughs> อืม
จริงหรือเปล่า
อ๋อก็คือล้มแล้วลุกตลอด
อ่าใช่
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะแบบว่าไม่ท้อถอย
ใช่ใช่อีฟสนใจไหมล่ะ
เยี่ยมมากๆ <laughs> ทำนิ่งทำนิ่งนะจริงๆแล้วแบบฟังอยู่เก็บทุกรายละเอียดนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่ซุกซน
<laughs> ซุกซน
ใจร้อนชอบความซื่อสัตย์จริงใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
อืม ไม่เชื่ออะไรง่ายๆอืม
อืม แต่ว่าในขณะนั้นเขาก็บอกว่าเขาจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา
มากๆอืม
ชัดเจน สำหรับผู้หญิงนะคะก็จะบอกว่าเป็นคนที่ด้วยความที่เขาชัดเจนไงแล้วก็พูดจาตรงไปตรงมาไง
ตรงไปตรงมา
เขาก็จะมีมาดแบบนางพญาเลยอ่ะ
นางพญาเลย
นางพญาแล้วก็ บางทีก็อาจจะค่อนข้างเก็บตัว
เก็บตัว
คือด้วยมาดแล้วด้วยลักษณะนิสัยแล้ว
เก็บตัวนี่เก็บยังไงเก็บเฉพาะเวลาที่แบบตัวเองมีปัญหาเครียดอกหักแล้วเก็บตัว
ไม่ก็คือจะเป็นคนที่เพื่อนไม่ได้เยอะมากก็จะสนิทมีเพื่อนสนิทแต่ว่ารู้ใจจริงๆอย่างนั้นอืมเขาบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวอย่างนี้นอกจากจะเก็บตัวแล้วยังมีมาดนางพญาอะไรอีก
สอบอะไรอย่างนี้ อืม รู้ใจจริงๆคือจริงๆไม่ใช่ไม่มีใครคบนะแต่ว่า
ใช่
เก็บเป็นคนเพื่อนน้อยแต่ว่าสนิทจริงๆไม่ใช่ไม่มีใครคบย้ำอีกที
อ้าว ใช่บางทีเนี่ยดูเหมือนยิงแต่ถ้าเกิดรู้จักเขาจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่น่ารักน้ำใจงาม
อืม น้ำใจงาม
มีจริตผู้หญิงแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะยิ่งเรื่องอาหารการกินนี่คนวันเสาร์นี่ ได้เลย
คือ ทานเก่งว่างั้น
ไม่ใช่ทำกับข้าวเก่งงานฝีมืออะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ <laughs> อ๋อเสน่ห์ปลายจวัก
ใช
โอ้มัดใจใครหลายๆคนไปเลย
่ อืม ทีนี้ข้อเสียของคนวันเสาร์นะคะฟังให้ดีเขาบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนใจอ่อน
อืม ใจอ่อนอีกแล้ว
อ่าใจอ่อนแล้วพอใจอ่อนทีนี้ก็มีความจะมาจ้องหวังผลประโยชน์
อ่ะ อ
ต้อืงอันตรายมากๆก็คนวันเสาร์ระวังให้ดีนะคะ
ม ก็ต้องระวังไว้ เพราะเขาก็แสดงว่าต้องเป็นคนที่แบบ อยู่ในชีวิตประจำวันเราบ้างเหมือนกันได้เห็นว่าเราเป็นค่นใจอ่อน
ใช ใช่ อ่ะ
ก็เลยเข้ามา
อ่ะ
อืม
ทีนี้สำหรับความรักของคนวันเสาร์
ค่ะ
เขาบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยจะได้แต่งงานแบบสายฟ้าแลบ
สายฟ้าแลบ
คือตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่เนี่ยอย่างฉับพลันเลยคือแบบ
อืม
ไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรเลยแต่ว่า
คือไม่ใช่ท้องก่อนแต่งอะไรอย่างนี้
อ่ะไม่มีไม่มีแต่เขาจะบอกว่าเกิดแบบคือพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วอย่างนี้อ่า
ไม่ใช่ อืมชัดเจนคือถ้าใช่แล้วก็แต่งเลย
ใช่ไม่รออะไรอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะคบมานานหรือเปล่า
อ่ารักรักไม่ต้องการเวลา
ไม่ต้องการเวลาเดี๋ยวเราไปสร้างเวลาร่วมกันได้หลังจากแต่งไปแล้ว
<laughs> ทีนี้เขาบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยจะเก็บรายละเอียดของคนรัก
อ
แล้วก็อื่อนไหวในเรื่องรักๆอะไรแบบนี้
ม อืม
แล้วเขาก็บอกอีกว่าเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับคำพูดจะดูการกระทำมากกว่าคือถ้าเกิดใครไปบอกกับคนวันเสาร์ว่าโอ๊ยรักอย่างงู้นรักอย่างนี้เนี่ยคนวันเสาร์ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อฉันเก็บรายละเอียดอยู่นะอย่างนี้
ใช่เขาจะบอกว่าต้องดูว่าโอ้ยการกระทำแบบนี้รักเราจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอ่า
อืม
ทีนี้คนวันเสาร์เขาบอกว่าข้อเสียของเขาเนี่ยเขาจะมักรู้สึก ว้าเหวโดดเดี่ยวเวลามีเรื่องมากระทบเขา
ก็ไม่ว้าเหวได้ยังไงคุณเล่นแบบเป็นคนเก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่อย่างนั้นคุณก็เหงาอะสิ
<laughs> อ่า ใช่แต่ว่าอย่างบางทีมีเรื่องอะไรที่มากระทบจิตใจเขาเขาจะรู้สึกอยากจะแบบอยู่คนเดียวและอะไรอย่างนี้
เห็นไหมเก็บตัวอีกละเหงาอีกแล้ว
<laughs> อ่ะทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากให้คนวันเสาร์เนี่ยค่ะ ฝึกใจลองทำสมาธิดูอะไรอย่างนี้ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นไปตามธรรมชาติ
อืม
อ่าอะไรอย่างนี้
ตามธรรมชาติเลย
คือ แหมชีวิตเราอ่ะเนอะมันก็จะมีทั้งสุขทั้งทุกข์บ้างพอเจอเรื่องทุกข์เนี่ยคนวันเสาร์อาจจะเก็บตัวมากเกินไป
ไม่ได้ เข้าทางธรรมไปเลย
เขาก็เลยอยากว่าให้คนวันเสาร์เนี่ยออกมาร่าเริงบ้างเข้าใจว่าโอ้ชีวิตมันก็แค่นี้เองอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อก็คือให้เข้าทางธรรมไปเลยก็ได้อีฟแนะนำ
อืม อ่ะยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราก็ต้องมาคุยกันอยู่แล้วถึงเรื่องของการทำบุญทำทานว่าแต่ละวันเกิดเนี่ยจะต้องใช้อะไรทำบุญยังไงบ้างเข้าทางธรรมไปเลยแล้วกันเหมาะกับแต่ละคนแต่ว่าทำได้ทุกวันอยู่แล้ว
อ่ะเรื่องทำบุญ ใช่อ่า อืม อืม ค่ะ อ่ะทีนี้ยังไม่จบวันเสาร์ยังอยากฟังเนื้อคู่อยู่ว่าเนื้อคู่ของเขาจะเป็นยังไงเขาบอกว่าคนวันเสาร์ก็จะชอบคนเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำได้ทางความคิดนะคะแล้วก็อีกแล้วไม่พูดมากห้ามเพ้อเจ้อ
อืม อ่ะ อ้าวแต่อันนี้ค่อนข้างไม่เหมือนวันอื่นนะก็เงียบทั้งคู่เลยคือเงียบ
<laughs> เออใช่
เงียบกันทั้งคู่อยู่ในแบบ
อ่าคือว่าอย่าพูดมากอย่าเพ้อเจ้อคือเขาจะแบบยังไงอะยึดถือกับคำพูดไง
ปลีกตัวไปเลย อืมจำ
ถ้าเพ้อเจ้อเพ้อฝันอะไรออกมาอย่างเงี้ยคนวันเสาร์จะรู้สึกเอ๊ะไร้สาระเหลือเกินอ่า
อ๋อก็คือยิ่งถ้าพูดออกมาแล้วมันไม่ใช่มันไม่จริงนี่จะรู้สึกแย่ไปเลย
ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือคนวันเสาร์จะชอบคนสะอาด
อื ม สะอาด
ผู้ชายคนไหนนะคะจะไปออกเดทกับคนวันเสาร์ก็อาบน้ำให้หอมไปก่อนเลยอ่าใช่แล้วเขาก็บอกว่าชอบคนโรแมนติกเพราะว่าคนวันเสาร์เป็นคนที่แข็งอยู่แล้วไง
หอมหอมไปเลย อืม เออ
เขาก็เลยจะชอบคนที่แบบเออโรแมนติกเหมือนมาชดเชยส่วนนี้ของคนวันเสาร์
อ๋อ
แล้วเขา
ก็คือว่าถ้า
อืม
โรแมนติกด้วยไม่พูดมากด้วยใช่ไหมโรแมนติก
อืม <laughs> คือทำอย่างเดียวเลยไง
รักสะอาดด้วยปุ๊บ
อ่ะ
ใช่แล้วแต่งเลย
แต่งเลยเร็วด้วยอ่ะ
แต่งเลยสายฟ้าแลบเลย
<laughs> แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอายุต่างกันเยอะๆเนี่ยก็จะดีเพราะว่ายังไงอ่ะ
อืม เยอะๆอันนี้เยอะจริงใช่ไหม
คือ คนอายุมากกว่าก็จะมีมาดสุขุมใจเย็นมีเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคนวันเสาร์ก็จะชอบมากกว่า
อ๋ออาจจะเป็น ก็นี่ไงเขาก็เลย เริ่มพูดน้อยแล้วเพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้ว
อ่า ไม่รู้จะพูดอะไรพูดมาหมดแล้วเออ
ก็จะพูดไม่เยอะแล้วพูดหมดแล้วนี่ก็ฟังเด็กๆสาวๆวันเสาร์เขาพูดแบบนี้เหรอ
ทีนี้เนี่ย
อ
ใช่ เขาก็บือกว่าคนวันเสาร์เนี่ยนะจะเจอ
ม
แฟนหรือเนื้อคู่เนี่ยได้ตามแวดวงทำงาน
แวดวงทำงานใช่สิที่ทำงาน
และอีกอย่างคือก็คือ ญาติเนี่ยจะเป็นพ่อสื่อแม่ชัก
อันนี้หรือเปล่าที่บอกสายฟ้าแลบแบบคลุมถุงชนหรือเปล่า
<laughs> เออไม่แน่อ่ะเป็นยังไงอย่าลืมส่ง SMS มาคุยกันได้นะคะที่เบอร์
ที่
4247276 ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการทำบุญตามวันเกิดที่อีฟบอกไป
อ่ะ อืม เรื่องอะไร อ๋อก็คือตามที่เมย์เกริ่นไว้เมื่อช่วงแรกว่า
อ่า ใช่แล้ว
ทำบุญนะไม่ใช่แค่ว่าเอาพวงมาลัยจุดธูปแล้วเสร็จกัน
อืม
คือเราจะต้อง
ไม่ใช่แค่นั้น
มีว่าวัดไหนต้องเอาอะไรไปบ้างใช่ไหมก็ช่วงหน้า
ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมเตรียมปากกากระดาษมาจดรายละเอียดกันเลยละกันกับช่วงช็อกโกแลตมิล
ค่ะ อ่า